ชมความงดงามแสงไฟยามค่ำคืน พร้อมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว อีกไม่กี่วันอัญเชิญกลับจีน เกือบล้มแต่ลุกขึ้นมาได้ คุณพ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำ เจ้าของคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ทำอย่างไร จนครองใจแฟนหมอลำ และพบเมนูธรรมดาที่พิเศษ เพราะเสิร์ฟสไตล์ฟิวชั่นกับเมนูข้าวผัดปลาสลิดเห็ดทอดซอสมะขาม
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังของซอฟต์พาวเวอร์ในทุกๆมิติไปด้วยกันนะคะ เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับพิธีกรสาวสวยน่ารักของเรา น้องน้ำทิพย์ค่ะ เธอจะมาพาท่านผู้ชมไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปกติแล้วนะคะ เราจะมาเจอกันในบรรยากาศตอนกลางวัน แต่วิถีสี่ภาควันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ท้องสนามหลวงยามค่ำคืน กับบรรยากาศแสงไฟสวยๆและเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะนั่นก็คือบริเวณที่น้ำทิพย์ยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้ามองจากตรงนี้นะคะ เราจะเห็นวิววัดพระแก้วข้างหลังด้วย บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ ในช่วงยามค่ำคืน พุทธศาสนิกชนต่างมีจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ที่จะเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ไม่บ่อยนัก ที่จะได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศจีน ที่ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในประเทศไทย จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง และจะอัญเชิญกลับในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะและต่างพากันชื่นชมสนามหลวงยามค่ำคืน กับแสงไฟที่สวยงาม วิบวับตระการตาอย่างมากค่ะ นอกจากที่เราจะมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุในตอนกลางวันแล้วนะคะ เรายังสามารถมากราบสักการะได้ในตอนเวลากลางคืนจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของทุกวันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งมิติที่ได้มาสัมผัสท้องสนามหลวงในยามค่ำคืนแบบนี้ บอกเลยนะคะว่าเป็นความมงคลของชีวิตเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าความวิจิตรงดงามแบบนี้น้ำทิพย์ปลื้มปิติมากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่มาต้องรีบมากันแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันแล้ว ช่วงนี้กลับไปที่พี่ปอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากนะคะ ที่พาเราไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วในครั้งนี้ อิ่มบุญอิ่มใจจริง ๆ ค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วง บุคคลต้นแบบคนดีสีภาคค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคครั้งนี้เรายังคงอยู่กับศิลปินหมอลำระดับตำนาน และผู้บริหารคณะหมอลำเรื่องต่อกลอนระเบียบวาทศิลป์รุ่นที่สอง ที่มาเปิดเผยทุกแง่มุมของการสร้างคณะหมอลำจนประสบความสำเร็จ ครองใจผู้ชมมากว่า หกสิบเอ็ด ปี ทั้งเสื้อผ้าชุดการแสดง เพลงทุกเพลง ท่าเต้น ท่ารำ บทละครหมอลำ และการบริหารจัดการวงก็สามารถทำได้อย่างลงตัวซึ่งแม้พบกับวิกฤตหลายครั้ง ก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพแก่ผู้คนหลายร้อยชีวิตในวง สร้างความบันเทิงแก่ผู้ชมทั่วประเทศ และที่สำคัญคือความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์สืบสานการแสดงพื้นบ้านอีสาน ให้คงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทยต่อไป วันนี้เราจะมาตอกย้ำกันอีกครั้งถึงปณิธานอันแน่วแน่นี้ เพราะแม้จะพบกับปัญหาอุปสรรคครั้งล่าสุดที่พิสูจน์หัวใจอันแข็งแกร่ง ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ บุคคลต้นแบบของเราทำได้อย่างไร พร้อมรับฟังมุมมองความคิดของศิลปินท่านนี้ที่มีต่อการแสดงหมอลำอีสานด้วยความรักสุดหัวใจ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เจ้าของคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์พ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำ ปัจจุบันนี้ในวงระเบียบวาทศิลป์คุณพ่อบริหารจัดการคนยังไงคะ
ก็อันดับแรกก็คือเราก็อยู่แบบว่าคำว่าครอบครัวก่อนเนาะ
ค่ะ
แบ่งภาระหน้าที่กันแต่ละกลุ่มเราก็จะมีแต่งตั้งให้เป็นมีหัวหน้ารับปัญหาต่างๆเพื่อจะมาคุยกับเราไปหาฟืนหาไฟหาเวทีหาเครื่องเสียงหาแดนเซอร์หาศิลปินแล้วก็วนอยู่อย่างนี้แหละว่าวันนี้ใครมีปัญหาหรือปัญหาอะไรเกิดขึ้นแก้ปัญหากันได้ยังแบบไหนเราก็จะคุยกันแบบนี้
ค่ะ คุยกันเป็นครอบครัวใกล้ชิด
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะให้คำปรึกษา
ใช่
จนทำให้ทุกคนยังคงเหนียวแน่น
ครับ
นะคะ แล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนคลับ แฟนเพลง แฟนหมอลำได้ตลอดมาจนถึงวันนี้
ครับ
ถ้าย้อนไปแล้วนะคะ ในช่วงต่างๆของสังคมโลกเรามันมีวิกฤตเยอะมากๆคุณพ่อผ่านทุกอย่างมาได้อย่างไร
ใช่ สุดๆเลยก็น่าจะเป็นโควิดนี่แหละเพราะว่าโควิดมันมันระยะยาวเนาะแย่แย่มากๆเพราะว่าคือเนี่ยเราเห็นเงินกองมาอยู่ข้างหน้าเราไม่สามารถที่จะไปหยิบเอาได้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องได้หางานเลยแต่งานเรามีแล้ว
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปแสดงได้
แต่จุดที่พลิกทำให้มันกลับมาได้คืออะไรคะ
พวกลูกๆเขาทำกันก่อนก็มีการทำกลุ่มปิด streaming live แบบว่าอ่าโอเคใครพอใจซื้อเข้าดูก็ค่อยค่อยดูประมาณนั้น
อ่าเป็นสตรีมมิ่งค่ะ
ใช่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะดูเราไหมเพราะว่าคือ
อืม
คนรุ่นใหม่น่ะอาจจะดูอยู่แต่คนรุ่นเก่าคือเขาทำไม่เป็นอยู่แล้วลองทำทีแรกมันก็ก็หลักหลักหมื่นหลักหมื่นหมายถึงว่ารายได้เราต้องปรับทุกไลฟ์ทุกไลฟ์เราจะไม่ได้ใช้โชว์เดิมไม่ซ้ำ
ค่ะ อ่าไม่ซ้ำเลยใช่ค่ะ
มันก็จะเหนื่อยตรงนั้นหน่อยพอเขาคนดูเขารู้ว่าเออมันมันไม่ได้จำเจอยู่ที่เดิมไม่ได้ใช่เรื่องเดิมไม่ใช่เพลงเดิมเขาก็เริ่มซื้อทุกไลฟ์ทุกไลฟ์
อืม ค่ะ
จากหลักหมื่นก็เป็นหลักแสนหลักแสนก็มาเป็นหลักล้าน
โอ้โฮพีคสุดหลักล้านเลยนะคะ
เราก็ ใช่เราก็ทำมาอย่างนั้นนะจนมาถึงช่วงหนึ่งที่รัฐบาลเปิดให้ออกทำการแสดงได้
ค่ะ ฟ้าเปิดเลยค่ะทุกคนก็ได้ลั้นลา
ฟ้าเปิดทีนี้ก็ ถ้าช่วงนั้นไม่ไม่มีโซเชียลเข้ามา
ค่ะ
เราอาจจะแบบน็อกไปเลยก็ได้ <chuckles>
อืม ค่ะ เจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ กำลังใจที่อยู่รอบข้างสำคัญที่สุด ได้กำลังใจจากใครบ้างคะ
กำลังใจจากใครก็จะเป็นลูกๆวงนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าคือบางคนเขาเขาไม่หนีเขาก็เขาก็อยู่ช่วยงานเราตรงนั้นพอเราพาทำอะไรเขาก็ทำตามแล้วก็พอเรียกมาเขาก็มาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เราจะไลฟ์อาทิตย์ต่อครั้งต่อเขาก็ยอมเหนื่อยยอมซ้อม
อืม
เพราะว่าคือถ้าไม่ซ้อมไม่ไลฟ์เขาก็ขาดรายได้ใช่ไหมเขาก็เอาพ่อว่าทำอะไรก็ทำ
ค่ะ อ่า สู้ไปด้วยกันนะคะ
สู้ไปด้วยกันที่สำคัญก็คือนี่แหละ เอฟ ซี ก็ยังให้กำลังใจเราตลอดแล้วก็ยังพร้อมที่จะ
ค่ะ
support ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนกับคำว่าระเบียบระเบียบเท่านั้นประมาณเนี้ย
ค่ะ อา
<laughs> ครับ
และกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญอีกมากๆก็คือคนใกล้ตัวเลย
ก็คุณแม่ผู้ที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะทุกข์จะสุขไปขึ้นเหนือล่องใต้
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปดูแลกันมาโดยตลอด
อืม
ปรับทุกข์คุยกันก็อย่างน้อยก็คืออ่าครอบครัวเราเป็นหลักแล้วก็ลูกๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกมันเลยกลายว่ามันกำลังใจมันมันแข็งแกร่งขึ้นมาทีนี้
อื ม
เลยอ่ะโอเคเราก็มีน้อยสู้น้อยมีเยอะมีอ่าหลายคนเราก็สู้กันไปตามคณะใหญ่คณะเล็กคณะน้อยมินิเราก็ไปของเราเองนี่แหละ
ค่ะ จนทุกวันนี้ก็คือคิวแน่นเอียดนะคะ
<laughs> ครับ
มาถึงวันนี้คำว่าระเบียบวาทศิลป์มีคุณค่าทางจิตใจของคุณพ่อยังไงคะ
ด้วยความที่ว่าอาชีพที่พ่อทิ้งไว้ให้มรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ทำให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างมีพี่มีน้องทั่วประเทศมี เอฟ ซี ให้การสนับสนุนให้ความเมตตาความศรัทธาก็เพราะคำว่าระเบียบวาทศิลป์พ่อก็ไม่อยากใช้คำว่าธุรกิจ
ค่ะ
บอกว่าเป็นอาชีพและเป็นศิลปะวัฒนธรรมมากกว่าที่ทำให้พ่อได้มีทุกวันนี้ทำให้คนรู้จักคำว่าหมอลำทุกวันนี้ก็เพราะคำว่าระเบียบวาทศิลป์สำคัญที่สุดก็คือทำให้พ่อได้สืบสานคำว่าหมอลำซึ่งเป็นวัฒนธรรมอีสานที่แต่ก่อนเป็นอาชีพที่คนดูถูกมาก
ค่ะ
ครับแต่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่พ่อภาคภูมิใจมากที่ได้สืบสานคำว่าหมอลำและศิลปวัฒนธรรมโดยการนำของคุณพ่อระเบียบวาทศิลป์ผู้ก่อตั้งมาและได้สืบทอดและสืบสานมาจนถึงทุกวันนี้
อืม คุณพ่อได้รับรางวัลมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของการเป็นผู้ที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะดนตรีพื้นบ้านหมอลำนะคะคุณพ่อมีความภาคภูมิใจในตัวเองยังไงบ้างคะว่าสิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตเลย
ครับผม
มีคนที่มองเห็น
ก็นี่คือเป็นอะไรที่พ่อว่ามันเกินฝันตัวเองเป็นความภาคภูมิใจว่าอยากให้พ่อเห็น
อยากให้คุณพ่อเห็นค่ะ
อยากให้พ่อแกเห็นว่าเออสิ่งที่แกหวงแหนสิ่งที่แกรักเพราะว่าพ่อเคยนะเคยบอกให้แกหยุดทำวงนะเพราะว่ามันเหนื่อยแกก็ไม่ได้ขัด
อืม
เพียงแต่ว่าเออถ้าเราเสนออันไหนที่มันต้องใช้ทุนแกก็จะถามว่าเราจะมีเงินไหมเราจะมีทุนไหมถ้ามีก็ทำถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ค่อยๆปรับไปประมาณเนี้ยแต่ณปัจจุบันเนี้ยก็คืออยากให้แกเห็นความสำเร็จที่สิ่งที่แกหวงแหนมาเพราะว่ารางวัลทุกรางวัลเราก็ถือว่ามันเกิดจากคำว่าหมอลำเกิดจากคำว่าระเบียบวาทศิลป์เข้าไปรับรางวัลหลายๆ
ค่ะ
หน่วยงาน
สิ่งที่คุณพ่อคิดหวังสำหรับวงระเบียบวาทะศิลป์ต่อไปคืออะไรคะ
ความฝันของพ่อน่ะคือเพราะว่ามันมันเกินที่พ่อเคยฝันไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนคือพ่อฝันไว้ว่าเออขออยากไปเล่น ในกรุงเทพอยากไปเล่นในห้าง
อืม ค่ะ
อยากไปเล่นในฮอลล์
ค่ะ
อยาก ออกทีวีตอนนี้ก็คือเวทีระดับโลกรายการทีวีต่างๆเราก็ได้รับเกียรติจากผู้จัด ให้ได้ไป เสนอแนะเรื่องถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับ
ค่ะ
สถาบันมหาวิทยาลัยต่างๆครับเพราะว่าบ้านเราก็เปิดให้แบบว่าสำหรับนักศึกษาสถาบันต่างๆที่อยากรู้เกี่ยวกับคำว่าหมอลำเกิดขึ้นมายังไงแล้วก็เริ่มต้นมายังไงก็เอาไปประกอบการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยหลายหลายที่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ว่าเอออย่างมหาวิทยาลัยเขาก็ยังเล็งเห็นความสำคัญกับคำว่าศิลปะวัฒนธรรมหมอลำบ้านเราอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เกินคาดที่เราเคยคาดหวังและเป้าหมายต่อไปก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงคำว่าหมอลำอยากให้คนเปิดใจให้การสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะศิลปวัฒนธรรมอีสานคำว่าหมอลำนี่แหละอยากให้อยู่คู่คนไทยอยากให้อยู่คู่ประเทศไทยอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ
ครับ
ประสบความสำเร็จมาแบบนี้แล้ว แต่ความฝันของคุณพ่อแล้วก็ระเบียบวาทศิลป์คืออะไรคะ
ความฝันตอนนี้ก็คืออยากให้ ระเบียบวาทศิลป์นำพาศิลปวัฒนธรรมอีสานของเราเนี่ยคือคำว่าหมอลำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปสู่พี่น้องชาว ต่างชาติต่างประเทศโดยการที่ให้เป็นฟอร์มของคำว่าหมอลำแต่ไปแบบรับเชิญคืออย่างเงี้ยคือมันมันไปง่ายอยู่ไปเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ค่ะ อ๋อเคยไปมาแล้วเป็นแบบรับเชิญเล็ก
เคยไปมาแล้วใช่ครับแต่คือเราอยากไปแบบว่านำศิลปวัฒนธรรมอีสานของเรา
ๆน้อยๆอยากไปแบบจัดเต็ม
ใช่ครับ
อยากมีโอกาสแบบนั้นค่ะ
ใช่ครับถึงถึงถึงไม่เต็มวงก็เอาสักครึ่งวงก็ยังดีประมาณนั้นน่ะคือมันจะได้สามารถถ่ายทอดคำว่าความยิ่งใหญ่อลังการใส่ชุดหมอลำ ร้องลำใน ทำนองคำว่าหมอลำให้พี่น้องโดยที่ไม่ต้องอาศัยแรปอาศัยล็อกอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อาศัยแต่ว่าดนตรีจังหวะเนื้อร้องทำนองของหมอลำไปเสนอให้พี่น้องชาวต่างชาติได้สนุกสนานกันเพราะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ให้ทุกคนซึมซับแล้วถึงไม่รู้เรื่องก็เหมือนเราฟังเพลงบางทีบางเพลงสากลเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่ดนตรีคือมันมาแล้วอย่างเงี้ยคือเราก็อยากร่วมจอยร่วมสนุกเราก็อยากเห็นคนต่างชาติร่วมจอยสนุกกับ
ค่ะ
ดนตรีหรือศิลปะหมอลำเรา
อืม ค่ะ
อยากนำคำว่าศิลปะวัฒนธรรมอีสานของเราสู่สายตาชาวโลกโดยที่ มีสักครั้งหนึ่งให้ว่าเห็นเวทีหมอลำอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็หวังว่าจะได้ไปสักวันหนึ่งให้กำลังใจคุณพ่อว่าจะมีใครที่จะเป็นเจ้าภาพให้คุณพ่อได้ไปขนาดนั้นนะคะ
<laughs> ใช่ ครับ
ค่ะ มาถึงช่วงท้ายนะคะ อยากจะให้คุณพ่อได้ฝากอะไรสักเล็กน้อยถึงคนไทยทั้งประเทศ ให้ทุกคนได้สนใจเรื่องของหมอลำเพื่อร่วมกันสืบสานค่ะ
ครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ ให้การสนับสนุนกับคำว่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์มาโดยตลอดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดใจก็ยังไงก็ขอให้เปิดใจแล้วก็ให้การ สนับสนุนกับคำว่าศิลปะวัฒนธรรมอีสานนะครับผมหมอลำวงวงหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำเพื่อตัวเองคนเดียว
ค่ะ
จะทำเพื่อหลายหลายครอบครัวหลายหลายชีวิตนะครับโดยเฉพาะคนที่มีใจที่จะมาอนุรักษ์ช่วยกันสืบสานหมอลำอีสานของเราเนี่ยให้อยู่คู่ประเทศไทยให้อยู่คู่คนไทยอย่างนี้ตลอดไปยังไงก็เปิดใจด้วยนะครับ
มาถึงวันนี้ค่ะ
ครับ
คุณพ่อประสบความสำเร็จมากๆในการควบคุมวง แล้วก็น้องๆที่อยู่ในวงทุกๆคนก็มีความสุขในชีวิตมีรายได้ แล้วก็ได้ร่วมกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยเหมือนที่คุณพ่อบอกนะคะ
ครับ
ทำไมเราถึงสำเร็จได้ขนาดนี้ คุณพ่อได้เคยพูดกับตัวเองยังไง ให้คำนิยามตัวตนว่ายังไงคะ
พ่อก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะบางบางทีก็เราก็ทำมาคือโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราทำมาทุกวันทุกวัน เราแค่ทำหวังหวังว่า ความสุขของคนดูคือสิ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วเราก็ทำมาทำมาจนหลายๆหน่วยงานคือ
อืม
ให้ความสำคัญกับอาชีพเรากับคำว่าหมอลำกับคำว่าระเบียบวาทศิลป์วงเราจะเป็นเป็นวงที่นำร่องตลอด
ค่ะ
นิยามของพ่อพ่อก็คิดว่าเออตัวเองจะจะจะทุกข์ยังไงก็ตามจะท้อยังไงก็ตาม แต่ ลูกน้องแล้วก็คนดูหน้าเวทีคือทุกคนต้องต้องมีความสุข ในเมื่อออกหน้าเวทีเราก็ต้องทำให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขในการที่มาดูระเบียบและลูกๆทุกคนที่มาอยู่ในวงก็คือทุกคนต้องมีรายได้
ค่ะ
เพื่อจุนเจือครอบครัว
ค่ะ
เมื่อเลยว่าถึงเราจะทุกข์เราจะจะท้อ เราจะไม่มีอะไรก็ตามแต่ลูกๆและคนดูก็ต้องต้องขอให้ขอให้มีความสุขตรงนั้นก็คือเป็นเป็นเป้าหมายแล้วเต็มร้อยเพราะว่าคือบางครั้ง
ค่ะ
จะจะแย้งอยู่ตลอดเวลาจะถอยไหมจะสู้ไหมอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็คือพอเรามองเห็นมองเห็นเอาญาติพี่น้องมองเห็นลูกๆแล้วก็มองเห็นคนดูที่เขายังรอรอความหวังผลงานของเราอยู่ อ่ะโอเค
อ๋อ
ทางนั้นก็ ใจเรายังยังสู้อยู่ ถึงอ่าไอ้ตรงที่ไม่สู้เราก็ผลักไว้ก่อน
อา ละไว้ ทิ้งไว้ข้างหลัง
<laughs> ละไว้ก่อนอ่า
ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวค่ะ
ไปข้างหน้าอย่างเดียวเพราะมันยังมีหลายคนอยู่ที่ที่ที่มาพึ่งพาอาศัยใบบุญคำว่าระเบียบวาทศิลป์อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอ้าวใส่ใจเต็มร้อยใส่เกียร์เดินหน้าต่อ
อืม ไม่ใช่เพียงแค่คุณพ่อเอ๊ะที่ ปลาบปลื้มภูมิใจในความเป็นระเบียบวาทศิลป์นะคะ ปูเองปูก็ภูมิใจไปด้วยนะคะ ตรงนี้นี่คือต้องให้กำลังใจคุณพ่อได้ทำต่อไปนะคะ และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ที่วาไรตี้สี่ภาคขอชื่นชมยกย่องอย่างยิ่งค่ะ คุณพ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำ และแน่นอนที่สุดค่ะ ทางรายการของเรานะคะ มีกระเช้าจากใจตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย มอบกระเช้าพิเศษนี้นะคะ ให้กับคุณพ่อเป็นกำลังใจให้ระเบียบวาทศิลป์ของเราดังก้องโลกไปเลยค่ะคุณพ่อ
โอ้ดีเลยเพราะว่าปกติพ่อก็ใช้ประจำอยู่แล้วว่าต้องปรุงอาหารเลี้ยงลูกๆทุกองค์ทุกวันอยู่เลยสามร้อยกว่าชีวิตขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ออน โอ้โห ค่ะ ขอบคุณค่ะ บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เจ้าของคณะหมอลำ ระเบียบวาทศิลป์ พ่อเอ๊ะภักดี พลล้ำ
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้ว กับเมนูพิเศษที่นำมาฝากท่านผู้ชม วันนี้เป็นเมนูอะไรเอ่ยไปดูกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ ร้านดังจากอยุธยา อาหารไทยฟิวชั่น ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดชิล ร้าน Summer House ขอมาเสิร์ฟความอร่อย กับเมนูข้าวผัดปลาสลิดเห็ดทอดซอสมะขาม ส่วนประกอบมีดังนี้ ขั้นตอนความอร่อยสุดสร้างสรรค์เริ่มด้วยจุดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันจากนั้นผัดกระเทียมหอมแดงพริกขี้หนูจนส่งกลิ่นหอมฟุ้งแล้วใส่ข้าวสวยลงไปผัดต่อให้เข้ากันค่ะและจะให้กลิ่นหอมรสอร่อยกลมกล่อมลงตัวก็ต้องปรุงรสด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองและต่อด้วยเหยาะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองและขาดไม่ได้ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวแล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เพิ่มสีสันด้วยใบโหระพาและถั่วฝักยาวค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ปลาสลิดพระเอกของเราลงไปเลยเท่านี้ก็จะได้เมนูข้าวผัดปลาสลิดแล้วแต่ความอร่อยยังไม่หมดเท่านี้เสิร์ฟคู่กับเมนูกรอบกรอบเริ่มด้วยการเตรียมแป้งทอดกรอบโดยใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทองผสมกับน้ำดื่มตราสถานีรักโลกให้เหลวพอเหมาะก่อนนำเห็ดลงไปชุบแล้วนำไปทอดจนสีเหลืองกรอบน่ารับประทานแบบนี้ค่ะเท่านี้ก็จะได้เมนูข้าวผัดปลาสลิดเสิร์ฟคู่กับเห็ดทอดกรอบกรอบพร้อมกับซอสมะขามสูตรเด็ดของทางร้านบอกได้เลยว่าอร่อยเหาะยกนิ้วให้เลยค่ะ ร้าน Summer House ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กฎหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ